สวัสดีครับ มา survey งานต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าจะติดตั้งระบบแอร์นะครับ เลยมาดูงานด้วยก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีอะไหล่อะไรบ้าง และเราจะเอาอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ survey ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รถก็ยังทำงานอยู่นะครับ คันนี้มีระบบแอร์นะครับของเชียงกงแล้วนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ปั่นติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่ว่ายังไม่มีตู้แอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะซื้อตู้แอร์มาใส่นะครับ แล้วก็สายแอร์นะครับ แล้วก็ทำการเดินระบบไฟนะครับ เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่จะต้องวิ่งมาทำอีกนะครับ นอกสถานที่นะครับ สมุทรสาครนะครับ เส้นนี้ก็ไม่ไกลจากพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ เพราะว่าข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นสมุทรสาครมหาชัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นให้คำปรึกษาได้นะครับ บริการนอกสถานที่ สวัสดีครับ